เมื่อเราล้าง พื้นผิวองค์พระนะครับขัดล้างทำความสะอาดไล่คราบความมันเสร็จแล้ว นะครับรอให้องค์พระท่านแห้งสนิท โดยการผึ่งแดดผึ่งลมนะครับก็จะได้งานออกมาแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเราขัดล้างทำความสะอาดพื้นผิวแล้วเราก็จะมาทาเคลือบพื้นผิว โลหะผลิตภัณฑ์พระพุทธรูปองค์นี้ด้วย เชลลักขาวนะครับ เชลลักขาวจะอยู่ในแกลลอนแบบนี้นะครับแล้วก็เทแบ่งออกมาใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ เทออกมาพอประมาณพอใช้หมด เทออกมาพอประมาณพอใช้หมด ครับ นิดหนึ่งแล้วก็หาแปรงที่พอเหมาะพอดีแปรงหรือพู่กันครับที่พอเหมาะพอดีนะครับแล้วเราก็ ทาลงไปที่พื้นผิวได้เลยครับทาตั้งแต่บนยอด บนประเสียรนะครับ จุ่มแล้วก็ทา ทีละส่วนละส่วน จากข้างบนลงข้างล่างครับแล้วก็ปาด พวกนี้บางทีจะทำงานช้าไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวเชลแล็กเนี่ยเขาแห้งเร็วเขามีเชื้อผสมของแอลกอฮอล์นะครับแห้งเร็วเราก็อาจจะทาแบบเร็วหน่อยนะครับ ปาดป้ายไปให้ทั่วซะก่อนแล้วก็รอให้แห้ง นะครับรอให้ค่อยมาทาทับซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ ทาให้ทั่วครับจาก ข้างบนไล่ลงมาที่ฐานรองนะครับ สังเกตได้ง่ายครับตรงไหนที่ทาไปแล้วเนี่ย จะเป็นเงามันขึ้นมานะครับจะเป็นเงามันขึ้นมานะครับตรงที่ยังไม่ได้ทา จะเป็นรอยด้านๆของโลหะอยู่เห็นไหมครับประมาณนี้สะท้อนแสง ดูจากแสงก็ได้นะครับบางทีสีเขาอาจจะใส เราไม่รู้ว่าทาตรงไหนไปบ้างนะครับก็สะท้อนกับแสงดูนะครับแสงธรรมชาติจะเห็นว่า ตรงที่เรายังไม่ได้ทาจะด้านอยู่ก็ทาไปให้ทั่วครับกวาดแปรงปัดแปรงนะครับทำแปรงให้บานๆแบนๆนะครับทานะครับ แล้วก็เลยต่อไปนะครับเลยต่อไปอันนี้เราก็ทาทั่วแล้วนะครับ ทาทั่วแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ก็รอทิ้งไว้ให้แห้งนะครับรอทิ้งไว้ให้แห้งแล้วค่อยมาทาครั้งที่2ครั้งที่3ต่อไป โอเคนะครับ ครับนี่ก็คือหลังจากที่เราทาเชลแลกไป ประมาณ3รอบนะครับ3รอบจากทาครั้งแรกนะครับรอแห้งแล้วเราก็มาทา ครั้งที่2ครั้งที่3โดยแต่ละครั้งก็ใช้เวลาเซ็ตตัวให้แห้งพื้นผิว ที่ประมาณ20นาที30นาทีตามสภาพอากาศนะครับแล้วแต่ความเร่งรีบของงานด้วยนะครับถ้างานรีบเราก็ใช้ตัว ไดร์เป่าผมที่เคยเกริ่นไปนะมาช่วยทำให้งานมันแห้งแต่อย่าไปเป่าร้อนนะครับอย่าไปเป่าร้อนเพราะว่าผิวของเชลแลกจะพอง นะครับจะพองผุดขึ้นมานะครับก็จะต้องกลับไปขัดใหม่อีก เนี่ยเราก็ได้งานที่ทาเชลแลกเรียบร้อยแล้วครับต่อไปหลังจากที่เราทาเชลแลกแล้วเราก็จะมาพ่น ทับผิวเชลแลก ด้วย สีสเปรย์สีเทานะครับเพื่อรองพื้นอีกทีหนึ่งเป็นตัวนี้ครับ ใช้สีเทาเบอร์ A42 ของเลแลน นะครับเพื่อพ่นทั้งหมดรองลงไปที่พื้นเชลแลกตัวนี้ที่พ่นก็คือนอกจากเชลแลกที่ทาเนี่ย จะป้องกันสนิมของโลหะแล้วตัวนี้ก็จะช่วยกันสนิมนะครับของโลหะอีกทีหนึ่ง เรียกช่วงในระหว่างที่ทำตรงนี้ว่าการรองพื้นผิวนะครับยังไม่ได้ทาพื้นนะครับเป็นการรองพื้นผิวทำพื้นเพื่อให้พื้นมีความพร้อมสำหรับการทาสีปิดทองนะครับนี่คือการรองพื้นผิวอยู่นะครับเรารองพื้นด้วยเชลแลกขาวไปแล้วทีนี้เราก็จะมาลองพื้นด้วยสเปรย์สีเทาโอเคนะครับสเปรย์ก็ซื้อจากที่ร้านนะครับก่อนใช้ก็เขย่าซะก่อนเขย่าแบบ เขย่าก่อนพ่นนะครับ แล้วเราทาพื้นผิว เชลแลกแห้งเรียบร้อยแล้วก็ใช้สีพ่นทับ ลงไปทีหนึ่งเขย่าสีก่อน ใช้นะครับพ่นห่างๆ พ่นบางๆไปก่อนนะครับรอบแรก อย่าเพิ่งไปจ่อพ่น พ่นจากข้างบนลงข้างล่าง ตรงไหนที่พ่นแล้วก็ อย่าได้ไปเติม ซ้ำอีกรอมาพ่นทับรอบที่2เอานะครับ เราเริ่มพ่นด้านหลังก่อน นะครับเพราะว่าถ้าไปพ่นด้านหน้าถ้าเสียหายมันจะแก้ยากนะครับ อันนี้คือเราเช็ค ความเรียบร้อยของขนแปรงอะไรเรียบร้อยนะครับไม่มีขนแปรง ขัดกระดาษทรายออก นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็พ่นทับผิว เช็คดูให้ทั่วครับตรงไหนที่ยังเห็นเป็นเนื้อโลหะอยู่ยังไม่เป็นสีเทา เราก็ดู ให้เป็นสีเทาพ่นบางๆก่อนครับรอบแรก ให้ทั่วทั้งองค์ ตามซอกนะครับตามมุม ที่ลึกๆนะครับ ก็ต้องมีความชำนาญในการพ่นพอสมควรครับถ้าเราไปพ่น จ่อเข้าไปนะครับ ก็สีจะย้อยต้องมานั่งขัดสีอีก ก็ประมาณขนาดนี้นะครับ เรียบร้อย ในการรองพื้นผิวด้วยสีเทากันสนิม นะครับก็รอให้แห้งนะครับในแต่ละครั้งถ้าจะให้ดีก็คือรอ24ชั่วโมง1วันทิ้งไว้แล้วค่อยมาพ่นครั้งที่2อีก1วัน นะครับแล้วก็มาเช็คดูความเรียบร้อยมาขัดตรงไหนที่ยังเป็นรอยที่ยังเป็นหลุมอยู่ก็ขัดปรับให้เรียบนะครับแล้วก็ พ่นครั้งที่3นะครับประมาณ3ครั้งนะครับในการรองพื้นด้วยสีเทา ก็ จะเสร็จขั้นตอนการรองพื้นผิว พระพุทธรูปเพื่อปิดทอง เพียงเท่านี้นะครับ นี่เราก็จะมาทำงาน เตรียมพื้นผิวต่อนะครับหลังจากที่พ่น ชั้นแรกไปแล้วนะครับสีแห้งนะครับเราทิ้งไว้1วันผ่านไปหรือประมาณ12ชั่วโมงสีก็จะแห้งเราก็มาพ่นทับครั้งที่2ด้วยสีเทาอีกเหมือนเดิมครับ ต้องพ่นให้ทั่วนะครับพ่นให้ทั่วพ่นให้ทั่ว ว่า ตรงไหนที่ยังพ่นไม่ถึงนะครับที่ยังเป็นรูเป็นร่อง นะครับที่ไม่เรียบอยู่เราก็พ่นนะครับพ่นทับซ้ำเข้าไปนะครับ ก็จะมีความหนาของพื้นผิวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นฟิล์มสำหรับกันสนิม ในตัวเนื้อโลหะนะครับที่ทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับจะเกิดเป็นสนิมขึ้นแล้วก็ดันออกมาทำให้ทองที่เราปิดทับข้างบนนะจะพลอยหลุดออกมาด้วยนะครับการทำพื้นผิวทำไมต้องทำให้ดีทำช้าเนื่องจากว่าถ้าพื้นผิวไม่ดีเราปิดทองก็จะไม่เงาส่งผลถึงการปิดทองที่ไม่เงางามตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการเตรียมพื้นนี้ก็สำคัญพอๆกันกับการปิดทองซึ่งใช้ทักษะความสามารถพิเศษอีก แบบหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะได้การพ่นผิวครั้งที่2และครั้งที่3ก็แบบเดียวกันนะครับ โอเคพื้นผิวค่อนข้างเรียบไม่มีรูก็เลยไม่ต้องขัด ต้องอุดต้องโป๊อะไรอีกนิดหนึ่งต่อไปเราก็จะ มาทำการเคลือบพื้นผิวนี้ด้วยเชลแล็ก ก่อนแล้วค่อยมาทำการทาสีพื้นก็เป็นอันจบกระบวนการนะครับ วันนี้ก็พ่นผิวเสร็จ ครับ2รอบ3รอบเรียบร้อยก็รอเซ็ตตัวแห้งพอเซ็ตตัวแห้งแล้วเราถึงเอาเชลแล็กมาทาเคลือบบนสีที่พ่นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จกระบวนการเตรียมพื้นนะครับ